ธรรมชาดกแผ่นที่ สิบเอ็ด ลำดับที่ สาม โดยหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีชื่อเรื่องว่า เณรน้อยสอนใบลานเปล่า
วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหก พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวานนี้พวกเราได้บวชพระ ไว้ในพระพุทธศาสนาห้ารูปเมื่อวานนี้ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แต่ก็ญาติพี่น้องของพระก็มากมาเมื่อวานเนี่ย มาอนุโมทนา ลูกหลานที่บวชในพระพุทธศาสนา เพราะนั้นขอให้พระลูกพระหลานทั้งหลายที่บวชตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติให้เป็นพระที่ดี อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเมื่อวานนี้ ตั้งใจปฏิบัติ แล้วก็ธรรมเทศนาหรือฟังเทศในช่วงนี้ บ้านเมือง เขางดออกสถานีวิทยุ ของหลวงตา เพราะเขาประกาศห้าม อัยการศึก เขาห้ามไม่ให้ออกเราก็ต้องงด ต้องฟัง แต่ถึงยังไงก็ อ่านหนังสือหรือว่าศึกษา ในธรรมเทศนาขององค์หลวงตาอยู่ในห้องสมุดของเราของเรามี หรือว่าพระพี่เลี้ยงอันไหน ควรจะให้ศึกษามีไหม เอ็ม พี สาม ของครูบาอาจารย์ ฟัง เพื่อการศึกษา สรุปแล้วก็ต้องศึกษาด้วยนะลูกหลานนะไม่ใช่ว่า บวชเข้ามาแล้วก็ อยู่เฉยๆ ไม่ได้เรียนรู้อะไรจะฉลาดขึ้นมานะ มีแต่ชื่อว่าฉลาดเท่านั้นเองนะ แต่เราไม่ศึกษาถ้าเราไม่เรียนไม่ศึกษาแล้ว มันก็ไม่รู้เรื่องอีกเหมือนกัน เพราะนั้นเราต้องศึกษา บ้าง ตัวไหนที่ไม่รู้ต้องถามครูบาอาจารย์ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเก่า หลวงพ่อนะอยากจะให้ศึกษานะพระเก่าเกี่ยวกับวินัย เพราะเราจะได้ นำไปประพฤติปฏิบัติหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ต่อไปภายภาคหน้าจะเป็นผู้มีกฎเกณฑ์ พอเราได้ศึกษาวินัย เรื่องของวินัยเป็นมายังไงเป็นไปยังไงเรื่องวินัยเนี่ยจำเป็นสำคัญสำหรับพระเก่า แต่หลวงพ่อขนาดหลวงพ่อทุกวันนี้หลวงพ่อก็ยังไม่ ได้ห่างเหินเกี่ยวกับวินัย จับพระไตรปิฎกมาแล้วหลวงพ่อก็อ่าน แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่ออ่านเกี่ยวกับวินัย พระไตรปิฎกสำหรับประชาชนของอาจารย์ชูชีพปุญญานุภาพ หลวงพ่อจะอ่านตัวนี้เพราะว่าตัวอื่นได้อ่านมาแล้ว เรื่องโครงใหญ่ๆประวัติอะไรอ่านมาเรื่องราวต่างๆอ่านมามากแล้ว แต่ตอนนี้มาตัวอ่านตอนนี้คือทบทวนความจำคล้ายๆว่าเขาย่นย่อให้ เรื่องกระทัดรัดว่าเรื่องนี้เป็นมาอย่างไงเราก็อ่านก็เข้าใจเลย เพราะเหตุไรเพราะ เรื่องใหญ่เราได้อ่านมาแล้ว เราก็มาอ่านตรงที่ เอ่อ เขาย่นย่อไว้ให้คือประเด็น สรุปแล้วก็คือทบทวนความจำ ให้ทบทวนความจำที่ได้อ่านมาแล้วนั้น อันนี้เรื่องพระวินัย เราจะมองข้ามไม่ได้เพราะมันเป็นมาตรามาตรา เรียกว่าเป็นข้อข้อเกี่ยวกับกฎวินัยของพระสงฆ์ ถ้าเราจะไม่ศึกษาเลยก็เลือนลาง ไปได้ง่ายๆเพราะนั้นขอให้พวกพระ ทั้งหลายพระเก่าทั้งหลายผู้ใฝ่ ในการศึกษาแล้วเป็นพระที่จะอยู่ในพระพุทธศาสนา นานเท่านานต้องศึกษาเรื่องเกี่ยวกับวินัย อย่าให้ขาดตกบกพร่อง แล้วก็วิเคราะห์ให้ออกอีก แต่ทุกวันนี้ก็อย่างว่าเหมือนกัน ตอนวินัยเรื่องการอยู่การฉันนี่นะตัวนี้ มันแยกยากเหลือเกิน ไม่รู้จะแยกตรงไหนเพราะว่ามันเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์เข้ามาแต่ก็เรามาเปรียบเทียบกับ ในครั้งพุทธกาล ไม่รู้จะเอาจุดไหน ถ้าเคร่งจนเกินไปก็ยังไงถ้าหย่อนเกินไปก็ยังไง จุดนี้เป็นจุดที่ หลวงพ่อมองมองดูแล้ว พูดยาก พูดยากไม่รู้จะเอายังไง อย่างภิกษุรับประเคน เภสัชทั้งห้า อย่างนี้เรียกว่ากาลิกสี่อย่างนี้ กาลิกสี่สำหรับพระหลวงพ่อจะพูดวินัยก่อนนะจิกนิดหน่อย กาลิกสี่ ภิกษุรับประเคน น้ำตาล แล้วก็ ยาวชีวิตคือรับประเคนได้ตลอดชีวิต สัตตหากาลิกรับประเคนได้เจ็ดวัน อย่างยาเนี่ย ยาเคลือบน้ำตาล แต่ยาลูกกลอนไม่ว่ากันละ ถ้ายาลูกกลอนผสมกับน้ำผึ้งอันนี้คือชัดเจนรับประเคนได้เจ็ดวัน แต่ยาที่ ของเภสัชหรือว่ายาของ ฝรั่งนะเขาใส่ขวดมาเนี่ยเขามีน้ำตาลเคลือบ แต่มียาข้างใน เนี่ยเราจะรับประเคน เจ็ดวันเหรอหรือว่าเราเราจะรับประเคนยังไง นี่จุดนี้แหละ แต่เราก็มองเห็นหลวงตา หลวงตาท่านว่ามันยาเขาเก็บไว้ได้นานยาของฝรั่งยาตัวนี้ไม่ไม่เสียหาย เราต้องมองดูว่า เนี่ยพระพุทธเจ้าบัญญัติวินัยข้อนี้เพื่ออะไร ให้แค่ว่าเป็นการสั่งสมเป็นการสะสม แต่ตัวนี้มันอยู่ในขวด ก็เก็บไว้นานๆก็สุดแท้แต่ ผู้ที่จะดูแลผู้ที่จะรักษานะ ท่านก็เป็นพูดเป็นกลางๆไว้อีกเหมือนกันเพราะนั้น สิ่งเหล่านี้นักวิเคราะห์หรือว่านักวินัยทั้งหลายก็ควรจะ อันไหนไม่ควรจะเหลิงเจิ้งจนเกินไป ละเลยจนเกินไป แล้วก็ตึงไว้นะไม่เป็นไรตึงไว้นะดีที่สุดนะ แต่ละหลวมนะนั้นน่าตำหนินะ แต่ก็ต้องดูพระวินัยของพระพุทธเจ้าความเป็นมาของวินัยข้อนี้ ต้นบัญญัติพระพุทธเจ้าบัญญัติเกี่ยวกับใครที่ไหน เกี่ยวกับเรื่องอะไรเราต้องดูต้นตอของพระไตรปิฎกแล้วก็มาเปรียบเทียบกัน แล้วก็เราก็ต้องคิดดูให้ดีอย่าให้หย่อนเกินไป แต่ว่าตึงเกินไปไม่ว่ากันละหย่อนไม่ควรจะมี อันนี้ก็คือพระวินัยของพระสงฆ์ อยากจะให้พวกเราทุกๆท่านหรือว่าพระ ทุกองค์ ควรจะใส่ใจ ไม่ใช่ว่าศีลของท่านมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดอันนี้มันผิดยังไงถามก็ไม่รู้เพราะไม่ได้ศึกษา แต่ในเรื่องพระวินัยเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้มองข้ามนะ ศึกษามาเรื่อยๆแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยเป็นพระ น้อยหนุ่มอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด พระไตรปิฎกเล่มไหนต่อเล่มไหนเอามาศึกษา เพราะนั้นหลวงพ่อจึง เขาจึงว่าหลวงพ่อชาดกนะ พออ่านชาดกเรื่องนี้ขึ้นมา พอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาหลวงพ่อก็ เอาชาดกเรื่องเรื่องนั้นที่ได้ศึกษามาเก่ามาเปรียบเทียบให้ดู มาเปรียบเทียบให้ฟัง มันเข้ากับยุค ในช่วงนั้นๆในเรื่องนั้นๆนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่างที่หลวงพ่อสอนเด็กก็เหมือนกัน ถ้าเห็นเด็กพวกเด็กๆมานักเรียนมาอย่างนี้ เราก็เออนักเรียนทั้งหลาย การคบค้าสมาคมกับหมู่กับเพื่อน กับคู่กับคนพรรคพวกนะต้องเลือกคบนะ เราอย่าไปคบสุ่มสี่สุ่มห้าอย่าไปคบคนไม่ดี ขนาดพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้ายังให้เลือกคบอยู่ด้วยกันยังให้เลือกคบนะ เอออย่าไปคบคนพระที่ไม่ดีถ้าคบพระที่ไม่ดีก็ไปตามที่พระที่ไม่ดีพาชั่วไป เออเราต้องดูพระวินัยต้องศึกษาพระวินัยต้องดูครูบาอาจารย์เอาไว้ เอออย่าไปคบ พระที่ไม่ดี ขนาดเป็นพระก็ยังไม่ให้คบพระที่ไม่ดี พระพุทธเจ้าท่านว่าอย่าไปคบลูก น้องของเทวทัต อย่างนี้เป็นต้น อันนี้หลวงพ่อเห็นเด็กหลวงพ่อก็จะพูดลักษณะอย่างนี้อย่าไปคบค้าสมาคม ถ้าเราเขาไปเห็นคนที่เกเร เออเออมันมีความสุขแต่อนาคตของเราเป็นอย่างไร หรือว่าการคบไปแล้วหมู่พวกเพื่อนองค์นี้เออมีแต่ชอบสนุกสนาน ชอบโม้ชอบคุย แล้วอนาคตที่เราเข้ามาศึกษาเนี่ยเราศึกษา ได้ความรู้ไหมถ้าเราคบอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นวันๆไป อันนี้เราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาทบทวน ถ้าว่าเราคบหมู่เพื่อนที่ตั้งอกตั้งใจภาวนาตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติจิตใจของเราก็ก้าวหน้าเอออันนี้เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เราต้องเดินไปด้วยกันเออเคียงบ่าเคียงไหลในการเดินทาง หาทางพ้นทุกข์อันนี้เป็นกัลยาณมิตร ถ้าได้มิตรอย่างนี้แหละดีเลิศประเสริฐ ถ้าได้ มิตรที่ไม่ดีไปทางเลวนะเราไปให้ความสำคัญนั่นแหละ เออ เราก็เสียหายไปด้วยชีวิตทั้งชีวิตของเราก็จมไปด้วยเหมือนกัน เพราะนั้นการ เป็นอยู่ทุกเราพวกเราทุกๆท่านนะ ไม่ว่าอยู่ในกลุ่มชุมชนกลุ่มใด ไม่ว่าอยู่ในคณะใด ขยันอยู่ในวัด เราศึกษาดูสิพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้แนะนำสั่งสอนพระสงฆ์ ในพระวินัย ในธรรมปทัตตกถา หรือในชาดก พระพุทธองค์จะ พูด ตรัสเปรียบเทียบให้ฟัง ให้พวกเราได้ศึกษาทั้งหมด เรื่อง เสียหายเรื่องไม่เสียหาย เรื่องดีและเรื่องไม่ดีและการดำเนินชีวิตของตนควรจะปฏิบัติตนอย่างไร จึงจะถูกต้องถึงจะเป็นธรรม จึงจะหาทางพ้นทุกข์ ในวัฏสงสารได้ปฏิบัติตนอย่างไร ถ้าเราศึกษาแล้วเราจะรู้นะจากนั้นก็เราเอามาเปรียบเทียบนะ เราจะพูดหรือเราไม่พูดนะ ถ้าครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ศึกษาแล้วท่านก็มาเปรียบเทียบให้ฟัง เรื่องนั้นเป็นอย่างนั้นเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ ในยุคนี้เป็นอย่างนั้น พวกเราก็จะได้เป็นแนวทางสำหรับปรับปรุง กายใจของเราให้ไปในทางที่ถูกต้องไปในทางที่เป็นธรรม เพราะฉะนั้นขอ ให้พวกเราเข้ามาเพื่อการศึกษานะแต่ไม่ใช่ว่าจะอ่านทั้งวี่ทั้งวันไม่ถึงขนาดนั้นถึงจะอ่านก็เถอะนะ ถึงจะอ่านก็ ถึงจะจบพระไตรปิฎกไม่ได้ปฏิบัติ ท่านก็ว่าใบลานเปล่าแน่ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ยกย่องในการศึกษาว่าเลิศประเสริฐนะ ถ้าไม่ได้ปฏิบัติ มีแต่ศึกษาอ่านทั้งวี่ทั้งวันเพื่อความจำ พระในครั้งพระพุทธเจ้าก็มีเนี่ยหลวงพ่อก็เปรียบเทียบให้ฟังอีกอ่านอย่างเดียวศึกษาอย่างเดียว ค้นคว้าอย่างเดียว จนจบพระไตรปิฎก มีลูกน้องถึงห้าร้อยนะ พระโพธิรัตน์นะ พอมากราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่าท่านโพธิรัตน์ ท่านมาอะไร ท่านโพธิรัตน์ท่านจะกลับแล้วเหรอ ท่านโพธิรัตน์ ท่านอยู่ที่ไหน ก็ว่าเอาชื่อโพธิรัตน์ในนำหน้าตลอด โพธิรัตน์คำนี้แปลว่าใบลานเปล่าฮะ แปลว่าใบลานไม่มีหนังสือ ไม่มีข้อความไม่มีอรรถธรรมอยู่ในนั้นเลยใบลานเปล่า แต่ทั้งที่ท่านก็จบพระไตรปิฎกมา สอนภิกษุหมู่เพื่อนตั้งห้าร้อยนะ แต่ไปกราบพระพุทธเจ้าทีไรเขาใบลานเปล่านะ พอพระพุทธองค์ตรัสที่ใดโพธิรัตน์ก็สะดุ้งทุกทีเหมือนกัน เออทำไม เราก็ใบลานเปล่าจริงๆฮะ ผลที่สุดท่านก็เลย ขโมยหนีออกจาก ลูกศิษย์ลูกหาของท่านทั้งห้าร้อยนะ หนีไปเลยกลางคืนเลย เดินแบบไม่มีบอกไม่ได้กล่าวใครเลย ไปนู่นไปอยู่ใน ชนบท ไปเห็นพระภิกษุ สามสิบรูปมีสามเณรน้อยอยู่องค์ อยู่ในป่า แต่พระเรานั้นเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ทั้งสามเณรด้วยสามเณรก็เป็นพระอรหันต์อีกเหมือนกัน พระเถระก็เป็นพระอรหันต์ จนถึงสามเณรน้อย โพธิรัตไปก็ไปกราบพระเถระที่อยู่ด้วยกันที่อยู่ร่วมกันทั้งสามสิบ ท่านอาจารย์ครับ ผม เป็นพระ มาจากในเมืองมาจากสำนักของพระพุทธเจ้า ก็ผมขอมาศึกษาขอให้ท่านอาจารย์สอนธรรมะให้ผมด้วยเถิด โอ้อาจารย์ท่านเป็นพระอรหันต์รู้อดีตอนาคตหมดทุกอย่าง ไม่ใช่รู้แต่ภายนอกนะ ความรู้กระทั่งความนึกคิด อนาคตอีกต่างหากเรื่องราวจะเป็นยังไงท่านอ่องอ่านออกหมดเป็นพระอรหันต์ ท่านแตกฉานด้วยปฏิสัมภิทาญาณอีกต่างหาก แต่ทั้งหมดทุกองค์นะทั้งสามสิบองค์ทั้งตลอดถึงสามเณรนะ ท่านก็มองดูแล้วแต่ ผม ก็ รู้อยู่ที่จะสอนท่านอาจารย์ แต่ว่าองค์ที่รองของผมเนี่ยเหนือกว่าผมนะ ดีกว่าขอนิมนต์ท่านอาจารย์ไปศึกษากับองค์นะองค์ที่สองนั่นนะ ท่านอาจารย์จะได้ความ รู้ความฉลาด ผม ขอตัวเถอะให้ท่านอาจารย์ไปศึกษากับองค์นี้ เออใครๆว่าท่านออกตัวท่านรู้แล้วว่านี่ ท่านอาจารย์องค์นี้จะไปถึงไหน พอไปถึงองค์ที่สององค์ที่สองท่านก็มีญาณญาณทัศนะเหมือนกัน รู้อดีตอนาคตเหมือนกันรู้ความเป็นมาเหมือนกัน เออ องค์นี้ก็บอกองค์ที่สามนะเออท่านเกี่ยวกับการสอนธรรมะนี่ยิ่งนะครับ องค์นั้นจะไม่ยิ่งได้ไงเพราะเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งหมดใช่ไหม รู้เป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งหมด องค์ที่สามผลักไปองค์ที่สี่องค์ที่สี่ผลักไปองค์ที่ห้า เออก็รู้แก่ใจแล้วนี่ พระโพธิรัตน์ต้องไปถึงเณรน้อยฮะ ก็รู้แหละ ท่านมีญาณทัศนะด้วยกันทุกองค์ ท่านก็ผลักผลักผลักลงไปจนไปถึงเณรน้อย ไปถึงเณรน้อยเณรน้อยก็ไม่รู้จะผลักไปที่ไหนทีนี้พอไปองค์สุดท้ายแหละ อ่า ในพระอาจารย์พระเถระเนี่ยก็ยกมือ เออเณรน้อยจะไงไงท่านอาจารย์ท่านให้ ผลักลงมาเนี่ยก็คิดว่าท่านเณรน้อยคงจะสอนผมได้ เอออาจารย์จะฟังผมอยู่หรือผมนั่นน่ะ แต่ท่านอาจารย์จะฟังผมผมก็ไม่ว่าผมก็จะสอนให้ เออเอาเถอะสามเณรยังไงยังไงเราก็จะฟัง อ่าสามเณรพูดยังไงเราจะฟังเออเอา ถ้าจะฟังผมก็เดินตามหลังผมไปแต่ผมจะพาไป เอออาจารย์ก็เดินตามหลังไปเดินตามหลังสามเณรไป พอเดินเดินไปอาจารย์อาจารย์เข้าป่า แต่ไม่ได้ถามว่าเข้าป่าเพราะอะไรเนี่ย สามเณรบอกว่าชี้ให้เข้าป่าอาจารย์เดินเข้าป่า อาจารย์ก็ไม่ได้ถามเลยนะเดินเข้าป่าเลย ดีอย่างที่สามเณรสั่ง ทางสามเณรบอก เดินช่วมช่วมเข้าไปในป่าครับอาจารย์ท่านนิมนต์มนต์เข้ามาออกออกมาท่านอาจารย์ แต่ก็เดินออกมา ออกมาไปเห็นสระน้ำ เออสระน้ำอาจารย์อาจารย์ลงน้ำ เออสามเณรสามเณรพระอรหันต์ไม่ใช่ธรรมดาเด้อาจารย์อาจารย์ลงน้ำ อาจารย์ นี่ก็ปีทั้งผ้าสังฆาติด้วย เดินช่วมช่วมลงไปในน้ำพอผ้าจะเปียกสามเณรอาจารย์อาจารย์ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาอาจารย์ ทีนี้สามเณรก็รู้แล้วว่าอืมอาจารย์เนี่ยแปลว่าเราสั่งยังไงเราพูดยังไงอาจารย์โพธิรัตน์นี่เชื่อเราทั้งหมด อ่าเพราะว่าเราให้เข้าป่าเราให้ลงน้ำท่านไม่เถียงไม่พูดอะไรสักคำเลย ท่านต้องฟังเรา จากนั้นก็ไปนั่งเลยไปอาจารย์ไปหามุมสงบ ไปก็ไปหาที่สงบมุมหนึ่งแล้วก็ นั่ง ข้างๆต่อหน้ากัน สามเณรน้อยก็สอนอาจารย์ ให้ให้สังเกตดูนะที่ผมจะบอกจะกล่าวนี่นะ ให้อาจารย์สังเกต ผมจะสอน ผมจะบอกนะเป็นแนวทางให้อาจารย์ได้ศึกษา คือมีจอมปลวกอยู่แห่งหนึ่ง มีจอมปลวกแห่งหนึ่ง แล้วก็มีรูอยู่ที่นั่น ห้ารู แล้วมีรูดักรูหนึ่ง แล้วก็มีเหี้ย ตัวเงินตัวทองนะอยู่ในจอมปลวกนั่นนะ แล้วให้อาจารย์ปิดรูหา ใบไม้หรือ ปิดรูห้ารู แล้วให้อาจารย์เดินลงไปใน ขุดในรูดัก มีรูดักขุดลงไปแล้วตามไปเรื่อยๆนะรูรูหนึ่ง แต่ห้ารูนะ ปิดรูไว้เพื่อไม่ให้ตัวเหี้ยมันออก แล้วก็แล้วก็จะจับตัวตัวเงินตัวทองตัวเหี้ยได้อาจารย์ ที่ผมพูดนะอาจารย์พอเข้าใจนะ เออเพราะท่านได้เรียนพระไตรปิฎกมาแล้วเนี่ยเป็นผู้มีปัญญาอยู่แล้ว เออเออสามเณรเข้าใจเข้าใจ เข้าใจเออถ้าเข้าใจแล้วป่ะ แยกย้ายกัน ไปปฏิบัตินะอาจารย์ดูนะครับ เออพอจากนั้นมาท่านก็เป็นนั่งภาวนา เออ คำว่าเหี้ยก็คืออะไรคือใจใช่ไหม คือตัวผู้รู้คือนามธรรมตัวนี้คือตัวเหี้ยใหญ่เลย มันออกไปทางตาเนี่ยรูมันออกทางตาเนี่ย ไปเห็นรูปไปเห็น รูปพอใจไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยมันก็ส่งเข้ามาตัวเหี้ยไปออกไปหากินใช่ไหมล่ะ ไปหากินทางทางตา ไปกินทางตามันก็เข้ามาหาใจ แล้วอีกหนึ่งมันจะเลื้อยไปทางหูเนี่ย เขายกย่องสรรเสริญเข้ามาก็ดีอกดีใจถ้าเขาด่าเข้ามาก็เสียใจ เหี้ยตัวนี้ว่างั้นเนี่ยมันออกไปทางหูนะไป มันก็ออกไปทางจมูกอีกทางลิ้นอีก ทางกายอีกทีนี้มันออกทางหากินของเหี้ยนะ ต้องก็รู้ว่าสัมผัสทางกายมันมีความรู้สึกยังไง เมื่อใจของเราออกไปสัมผัสทางกาย ดีใจหรือเสียใจเนี่ย ปิดหูรูมันไว้ทีนี้จะได้ก็ ดูที่ใจเลยทีนี้ กำหนดดูที่ใจมันนึกคิดเรื่องอะไรในขณะนี้เดียวนี้มันเป็นกิเลสหรือมันเป็นความโลภความโกรธความหลง เป็นยังไงแต่ก็จ่อลงที่ใจดูที่ใจ ดูที่ใจอย่างเดียวไม่ให้มันออกเลยไม่ให้เหี้ยออกไปทางตาทางหูทางจมูกไม่ให้ออกไปทางสัมผัส ออกไปข้างนอก พระพุทธเจ้าอยู่พระคันธกุฎี อยู่วัดเปตวัดป่าเชตวันแผ่รัศมีมาทางนั้นเลยทีนี้มาจ้า ต่อหน้าพระโพธิรัต เออโพธิรัตเนี่ยถูกต้องแล้วต้องดูจุดนี้ ให้รู้จักอย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะโพธิรัตนะ พระองค์เทศเป็นธรรมะให้ฟังโพธิรัตก็วางในขณะนั้นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลย เออเป็นพระอรหันต์ใช่แล้วนะพระโพธิรัตก่อนนะ เออตามเสด็จพระพุทธเจ้าเลยไปตามกระแสมากราบพระพุทธเจ้าเลยที่วัดป่าเชตวัน เออนั่นแหละจากนั้นมาท่านก็สอนลูกศิษย์ลูกหา เต็มเปี่ยมเลยตอนนี้ คำว่าโพธิรัตคำนั้นนะแปลว่าไม่ได้พูดอีกแล้วนะเป็นพระอรหันต์แล้วนะ นี่แหละสรุปแล้วก็คือธรรมเทศนา เรียกว่าแนะนำสั่งสอน เณรน้อยก็สอนได้ถ้าเราเชื่อถือเชื่อฟัง ไม่ใช่ว่าจะให้พระพุทธเจ้าสอนองค์เดียวไม่ใช่นะ ธรรมะธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้อยู่กับผู้หนึ่งผู้ใด สามเณรสอนท่าน โพธิรัตที่เป็นจบที่จบพระไตรปิฎก จนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์วิธีสอนท่านสอนยังไง อย่างที่หลวงพ่อได้กล่าวให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษาเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละ ในพระไตรปิฎกหรือในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีแง่มุมให้ได้คิดให้ได้ศึกษา และก็ได้นำมาประพฤติปฏิบัติ มีหลาย แง่มุม ที่พวกเราจะได้ศึกษานะ วันนี้ก็ให้แนวความคิดสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายตอนนี้ไปรับพรนะทีนี้นะ